อะไรนะมื้อแรกชีวิตวันเนี้ย
เนี่ยวันนี้เพิ่งจะเนี่ยเพิ่งจะได้ข้าว
โอ้โหแล้วทำไมไม่กินซะ
ก็มันร้อนแล้วมันกินไม่ลง
โอ้
เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน
เหรอ
รถมันเข้าโอ้โหแล้วทัวร์จีนลงอีกโอ้โหตายเลย
มาเลย
แล้ววันนี้ใครนี่ไงเขาปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ไว้พระดินน่ะ
เหรอเออ
อ้าวหกเมตรนาความสูงอ่ะ
และและที่เอามาฝากนี่อะไรนะ
นางพญา
นางพญาหลวงปู่ฮก
ของหลวงปู่พบเขา
เหรออ๋อ
ปู่ผม
เพิ่งเพิ่งสร้างเหรอ
นะ
เพิ่งสร้างเหรอ
ไม่รู้หลวงพ่อเก็บมานานแล้ว
อ๋ออุ้ยเหรอ
ปู่บอกแล้วมึงได้ยังไงท้าวเวสยังไม่ได้เลยครับ ปู่ไม่มีอะไรเหลือเนี่ยนางพญาเนี่ยเอาไม่เอาครับพ่อเอาไปให้คนข้างบ้านเขาค้าขายครับ ขายข้าวขาหมูครับหลวงพ่อเออ
อ๋อเงี้ยขายดีกว่าเก่าอีกทีนี้
ก็เนี่ยให้เสียไว้
งั้นหาคนมาให้ด้วยนะลูกน้องสักสองสามคน เอาหลวงปู่ฮกมาเสริมแล้วเนี่ย ตายแล้วไม่ทันแน่เลย
เก๋จะให้หาลูกน้องอะเดี๋ยวลูกพี่กินไก่วัดอีก
เอ้ย ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เสีย เอ้ย ไม่ใช่ไม่เสีย ไม่ได้
เอาเลยค่ะกูยังไงเข้ากูแล้ว
เฮ้ยจบคลิปดีกว่า